นี่เรามาดูนะครับว่าตวิทย์กำลังทำอะไรอีกนะครับ
ยันมันบ่สุกนะ
รวนก่อนแล้วค่อยเอาไก่ลงไหมล่ะ
นัดชิวก็มานะครับ
ไม่เอา แต่ว่าไก่สุก
นู่น วันนี้วันพระนะครับ นัดชิวเข้าครัวนะครับ
อืม ดีดีเอาเลยมาเรียนดีกำไรอยู่
กำไร
น่ะเห็นไหมไม่ต้มหมดมันก็ไม่หมดค่ะ
ไม่รู้จะแล้งหรือฝนจะตกนะครับ นัดชิวเข้าครัววันนี้นะครับเป็นวันพระด้วยนะครับ
ถ้าต้มหมดมันก็หมด
ไลฟ์สดอ่ะ
อืม
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้นะครับน้อยคนนะครับที่ได้กินฝีมือนัดนะฮะ
นั่นแหละ
มารอบใหม่นี่คงจะเข้าเลย
ใช่ใช่ บอกเลยว่าใครที่ได้กินฝีมือนั้นนะครับถือว่าแบบ
นานๆนานๆจะมีสักทีนะครับวันพระทั้งทีนัดชิวเข้าครัวนะครับ
วันนี้วันพระด้วยโอ้โห
ไม่รู้ปีหน้าจะอดข้าวหรือจะได้กินข้าวนะครับจะแล้งหรือไม่แล้งนะครับ
หมดหน้าปูไม่เข้าครัวเลย
บอกเลยว่าเมนูที่ชอบทำคือเมนูปูนะครับถ้าไม่มีปูก็ไม่เข้าครัวนะ
มันอารมณ์
แล้วแต่อารมณ์มาแต่
อารมณ์ปูมันแรงนะทั้งหนีบทั้งอะไรน่ะ โอ้โหสุดยอดแต่มือมันก็จะเป็นแผลนัว
ยังจำได้นะไม่ถอนโดนหนีบ
เดี๋ยว คลิปตัวนี้เสร็จก็จะ ขึ้นไลฟ์สด
อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
แวะคลิป
อ๋อคลิปนึกว่าไลฟ์สด
เอาคือตอนนั้นก็คือไล่สดไปใส่เลย
กี่ฟอง
ใครขึ้นไม่ได้ขึ้น
เอารู้ มันมีแค่เมนู
เดี๋ยวต้องขึ้นครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วก็เอาของสูขึ้น
ต้มอยู่
1
ต้ม
2
อุ่นค้างเลยก็ได้ไก่มันให้มันเปื่อย
เมื่อเช้าต้มฟ้าบ่
ใช่ต้มแป๊บเดียวไก่มันเลยไม่เปื่อย
มัน ไม่ใช่มันรีบไงเมื่อเช้าเนี่ยมันใช่ป่ะ
เออ
8 โมงแล้ว เราก็เลย
แล้วไก่มันน่องใหญ่ด้วย
ก็ตะมกโลเท่าไหร่
อะไร
ไก่นี่นะ
ไปต้องซื้ออันน่องเล็กๆ
คอยนึกว่าเราเอาน่องเล็กตะมกซื้อเอง
โล ละ80กับ90นี่แหละ
ต้องซื้อน่องเล็กกับมอก
เออ
น่องใหญ่ไม่อร่อยหรอก
มันใหญ่คนเนาะ
มันกินยาก มันสุกยากด้วยเวลาทอดหรือเวลาทำอะไรเนี่ย
ตะมกมัน
คลิป
ตะมกเขาไม่เคยซื้อของกินหรอกมีแต่เขาพูดไงเขาก็ไม่รู้เอาน่องก็คือน่องเลยนะหัวหน้าค่อยนะไม่ได้อะไร ตามสั่งไป
คนตรงเหรอ สั่งให้ซื้อน่องไปเอาขามาก็ไม่แม่นแล้วเนาะ ใครก็สั่งให้ซื้อน่องไม่เอาขนมาเนาะ
อย่าประมาททุกอย่างอย่าประมาท
สองรอบนะไม่ถอน
ไหนก็ไหนแล้ว ต้องอยู่3 คืนแน่ใจ <laughs> ตรงคืนที่3กลับซื้อเรียบร้อยเลย เราเสียเปรียบเขาเขาอยู่ตรงนี้
ใส่แค่รสดีกับน้ำปลา หมูมันเข้าไปอยู่
สมอกมีเนื้อนี้ป่ะเนี่ยแบบเนี้ย
ฮะ
ไม่มีแล้ว มีป่ะ อันนี้มันดำเลย
ไม่มีแล้วมั้งมีแต่แบบถุงแบบนั้นเหรอ
เนี่ยเนื้อเนี้ยอร่อยผัดนะเปรี้ยวเลย
ตีไข่ให้แตกนะนัด
มาตีไข่ไม่แตกก็ไม่ได้กินนะครับผมเนี่ย
<laughs>
เขาบอกว่าเวลาทอดไข่ถ้าทอดให้อร่อยนะต้องทอดตอนที่น้ำมันมันไม่ร้อนนะ
โอเค
สูตรไหนที่ทำรอให้น้ำมันมันเดือดก่อนนะเนี่ยผิดขั้นตอน
นอ แสดงว่าน้ำมันเดือดทอดไข่ไม่สุกใช่ไหม
ใช่
ต้องให้
ไม
น้ำมัน
่
มันเย็นถึงจะอร่อย
คือน้ำมันมันเย็นอ่ะ มันจะทำให้ไข่กรอบต้องเทตอนที่น้ำมันมันเย็นเลย
อ๋อ
แล้วไข่มันจะกรอบเอง
ปิดไฟเดี๋ยวนี้
อีก มันมาถึงบ่
สองรอบ
<laughs> ดูท่าทางแกกลัวไข่ <laughs> ค่อยๆเท
ค่อยๆเทเดี๋ยวไข่แตก ไข่มีน้อยนะครับผม
ไม่เป็นไรถ้าอยู่ในกระทะแตกก็ข้างล่างเยอะๆคนละสองคนละสองอะไรก็เยอะแล้วนี่
เดี๋ยวรอไว้ก่อนก็ได้ไม่ถอนให้มันเกาะตัวนี้หน่อย เดี๋ยวนี้น่าอร่อยนะ อร่อยมากเลยนะตรงนั้นนะ
เดี๋ยวก่อน
นัดชิวทอดไข่นะ
ปรุงจ้า
มีหมูอันนี้อีกป่ะ
ครับนัดชิวทอดไข่
พี่วิทย์ หรือมีถุงเดียว
หมดหรือยังตะมอก
มันไม่เหมือนกัน
ข้าวหมูถุงน้อยใส่เลยนี่
เอาใส่ในกันเลย
อันนี้มันแข็งนะดิ
มันมีแค่สองถุงแค่นั้นบอกตะมอกไปดูอีกสิข้างล่างนะ
อยู่ในตู้เย็นบ่อยู่ในตู้
เอาน่ะ
ในถังน้ำแข็งบ่
หมดแล้วตะมอก เต็ม
อย่าให้ไข่ไหม้นะ <laughs> จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้
กินครับผมไข่ไม่ไหม้แน่นอน มาดูกัน
<laughs> เออนั่นละ
อันนี้อีกถุงนึงนี่
เดี๋ยว สองถุงพอไหม
มันพอแล้ว
หมดแล้วตัวนี้
แค่นี้แหละ ผมจัดมันนี้ไปแล้ว
อันนั้นก็เอา
อันนี้หมู
เข้าตู้เย็นไว้ก่อน
ไม่ได้กลิ่นเหมือนเนื้อเลยอ่ะ
ไหน
ได้กลิ่นเหมือนเนื้อ
อันนี้เนื้อ ค่อยน่ะจะได้ตากแห้งอยู่นะ
ไม่หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวมันหลายวันแล้วมันจะขึ้นลาเนี่ย
ไม่ขึ้นหรอกอยู่ในตู้เย็น
ว่าไงนัดชิวสุกยัง
มาครับกำลังพริกครับผม
นัดไม่ทอดบ่หมูนี่
เอาไว้ก่อน เขากินคู่มือแล้ว เอาเว้นมือบ้างก็ได้
โห แตก
อะไรแตก
ไข่
น่าน
ไข่แตกแล้วทุกคน
แล้วก็ว่าไข่แตกแล้วก็ว่าไข่ไม่สุกนะ
เราต้องหั่นครึ่งแล้วแหละเราไม่จำเป็นต้องเอาชิ้นใหญ่
นี่ซอยเนื้อเตรียมตัวผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราเนื้อ
หมูนี่ครับไม่ใช่เนื้อ
เนื้อหมูไง
แหม่ก็มอกกัน รับมุกไม่ทันเลย เขียนค่ายก็ เกี่ยงเกงก็ตึงเหลือเกิน
พ่อครัวมาแล้วพ่อครัวมาแล้ว
ไหนไลฟ์สดป่ะ
ไม่ได้ไลฟ์เดี๋ยวลงไปไลฟ์ข้างล่าง
กำลังขึ้น มาไหม
ไม่มีงานแล้ว
ไม่งานอะไร
เต้วันนี้มึงจะได้กินฝีมือกู
เรื่องมึงไอ้สัส
เฮ้ยพูดออกพูดไม่เพราะออก
นั่นแล้ว
เดี๋ยวติดเหลืองนะ
ไม่ใช่เราพูดถึงไอ้นี่ไอ้เนี่ยมันเป็นสัตว์ป่าเข้าใจไหม
อ๋อ
เรามากิน
แต่กล้องปูปูปลาปลามาเข้ากล้องไม่ไหวนะ <laughs> โอเคนะครับเราดู รอบต่อไปนะครับรอบนี้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ